ด่วนส่งท้ายเดือนมีนาคม 2566 บัตรคนจนรับเงินเดือนสุดท้าย รับเงินสดสูงสุด 600 บาท เงินอะไรได้ทุกคนไหมดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนสงสัยว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเดือนมีนาคม 2566 ผู้ถือบัตรยังคงได้รับสิทธิอยู่หรือไม่ โดยทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังก็ได้ให้คำตอบในเรื่องนี้ไปแล้ว ดังนี้ โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ กรมบัญชีกลางระบุว่า จะโอนเงินเข้าให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิม จำนวน 13.22 ล้านรายต่อไป จนกว่าจะเริ่มใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 รอบใหม่ในวันที่ 1 เมษายน 2566 นี้ หมายความว่าในเดือนมีนาคม 2566 ผู้ถือบัตรยังคงได้รับสิทธิเช่นเดิม ส่วนการโอนเงินนั้นจะโอนเข้าวันไหนบ้าง และในเดือนมีนาคมนี้ผู้ถือบัตรคนจน ก็มีรายการที่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ทั้งหมด 3 รายการรวมเป็นเงินสด 600 บาท มีรายการอะไรบ้างไปฟังรายละเอียดกันค่ะ วันที่ 1 มีนาคม 2566 ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปได้ ได้แก่ วงเงินซื้อสินค้า 200-300 บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถขสมก.รถไฟฟ้า MRT BTS ARL 500 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขต กทม.และปริมณฑล ต่อไปวันที่ 18 มีนาคม 2566 สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ ได้แก่ เงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับกฟน.กฟผ.และกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือ ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน เงินชดเชยตามจำนวนเงินที่ชำระค่าน้ำประปา ไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ลงทะเบียนกับกปน.กปภ.ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ที่ได้ชำระเงินแล้ว ส่วนที่เกินจาก 100 บาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นผู้ชำระเอง ต่อไปวันที่ 22 มีนาคม 2566 สามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ ได้แก่ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ สรุป 3 รายการที่สามารถกดเป็นเงินสดได้ รวมเป็นเงินสดสูงสุด 600 บาทคือ เงินค่าไฟฟ้า 315 บาท เงินค่าน้ำประปา 100 บาท และเงินค่าเบี้ยความพิการเพิ่มเติม 200 บาท สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมในปัจจุบัน จะสามารถใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2566 นี้เท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ